สวัสดีครับ นี่ครับรถจักรไอน้ำ สวยงามมาก น่าจะวิ่งได้ รถจักรไอน้ำ วันนี้ขอมาเดินดู นะครับ รถจักรไอน้ำ สวยงามมากครับ นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ สวยจริงๆ วันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆ ดูครับ นานๆทีมีโอกาสได้มาหัวลำโพง ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ 1 2 3ครับมี3ส่วนทางนี้ก็จะเป็น เบอร์278รพท.รถไฟไทย นะครับ ไม่รู้วิ่งได้หรือเปล่า ครับ วันนี้มารีวิวให้ดูครับ นะครับ สภาพบรรยากาศ ที่หัวลำโพงนะครับ เวลา ประมาณนี้ครับ เกือบ6 โมงนะครับ ดูบรรยากาศ ตอนนี้ ไม่มีคนเลย บรรยากาศรถไฟหัวลำโพง โดยรอบ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาหัวลำโพงนะครับ มาถ่ายรถไฟโบราณนะครับ รถจักรไอน้ำนะครับ ที่เห็นนะครับ เป็นรถจักรไอน้ำครับ ไม่รู้ว่าสภาพใช้งานได้หรือเปล่านะครับ รถจักรไอน้ำสวยงามจริงๆครับ หัวลำโพงครับ มีหลายหัวด้วยครับ